ครับก็สวัสดีนะครับกัลยาณมิตรผู้ติดตาม รับชมทุกท่านประชาชนโดยทั่วไป รวมถึงท่านที่มี บุญสัมพันธ์เลื่อนผ่านมาเจอกันนะครับก็ พบกับ ช่องสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชื่อช่องว่า M Property และช่อง M Property หัวใจสีชมพูนะครับ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆบนโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งแพลตฟอร์มหลักก็คือทาง YouTube และ TikTok นะครับส่วนแพลตฟอร์มอื่นๆก็จะมีการเชื่อมโยงต่อไปในอนาคตนะครับ ก็ เป็นคลิปที่2นะครับต้อนรับปีใหม่นะครับแล้วก็ตรงกับวันนี้ก็วันที่2มกราคม 2569 นะครับก็เป็นการ แจ้งเกี่ยวกับ การประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับของพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินฉบับที่3นะครับพ.ศ. 2568 หลังจากความคืบหน้าล่าสุดที่ได้ผ่านความเห็นชอบ ในวาระ2วาระ3ไปแล้วราวๆพฤศจิกานะครับ ก็ ล่าสุดนะครับก็มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่31ธันวาคม 2568 นะครับก็เท่าที่ขึ้นหน้าจอให้ท่าน เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆเลื่อนสไลด์ไปนะครับ ก็จะมีที่แก้ก็คือส่วนของ มาตรา 13 นะครับในสัดส่วนของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินในจังหวัดอื่นๆนะครับ เพราะว่าในวงเล็บ1ก็จะเป็นในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับ ดังนั้นในความในมาตรา 13 วงเล็บ 2 ที่ยกเลิกและมีการแก้ไขเพิ่มเติมในฉบับที่ 3 นี้นะครับก็จะใช้ความว่าในจังหวัดอื่นให้มีคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัด ประกอบด้วยผู้ว่าราชการจังหวัด หรือรองผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดมอบหมายเป็นประธานกรรมการ ผู้แทนกรมชลประทาน อัยการจังหวัดซึ่งเป็นหัวหน้าสำนักงานอัยการจังหวัด โยธาธิการและผังเมืองจังหวัด ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนั่นก็คือทสจ.จังหวัดนะครับ ปลัดจังหวัด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และผู้ทรงคุณวุฒิ4คนซึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทยแต่งตั้งเป็นกรรมการ และให้เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัด เป็นกรรมการและเลขานุการนะครับอันนี้เป็นส่วนของการแก้ไข ในมาตรา 13 อนุมาตรา 2 นะครับ ถัดมาก็จะเป็นการแก้ไขในมาตรา 43 นะครับ มาตรา 43 ก็จะเป็นประเด็นที่มีข้อพิพาทเป็นคดีฟ้องร้องรวมถึงเป็นคดีที่เข้าสู่คดีผู้บริโภคนะครับไม่ว่าจะผ่านทางสคบ.หรือสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับก็มีการแก้ไขในมาตรา 43 นะครับโดยในส่วนของการตีความนะครับในอดีตก็ทางผู้ซื้อก็ตีความเข้าข้างตัวเองทางผู้จัดสรรเขาก็ตีความเข้าข้างตัวเองเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นก็ต้องมีการแก้ไขในมาตรานี้นะครับ ก็ในส่วนของการบำรุงรักษาสาธารณูปโภคนะครับ ก็มีคำที่แก้ก็คือ ให้เป็นหน้าที่ในส่วนของสาธารณูปโภคนะครับที่ได้จัดให้มีขึ้นเพื่อการจัดสรรตามแผนผังและโครงการที่ได้รับอนุญาต เช่นถนนสวนสนามเด็กเล่นให้ตกอยู่ในภาระจำยอมเพื่อประโยชน์แก่ที่ดินจัดสรร และให้เป็นหน้าที่ของผู้จัดสรรที่ดินที่จะบำรุงรักษาสาธารณูปโภคดังกล่าวให้มีสภาพใช้งานได้ตามปกติ นะครับไม่ต่ำกว่ามาตรฐานเดิมหรือเทียบเท่า และจะกระทำการใดอันเป็นเหตุให้ประโยชน์แห่งภาระจำยอม ลดไปหรือเสื่อมความสะดวกมิได้นะครับอันนี้เป็นไฮไลท์ นะครับส่วนวรรค2วรรค3ก็ผมยังไม่ได้ดูเปรียบเทียบอาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะมีเปลี่ยนแปลงแต่ก็ยังไม่ได้ใช่สำคัญเท่าการตีความ เกี่ยวกับ ให้มีสภาพการใช้งาน นะครับของเดิมเป็นให้มีสภาพ ดังที่จัดทำขึ้นนะครับมันก็เลยเป็นประเด็นปัญหานะครับ ต่อมานะครับก็ เป็นมาตรา 44 นะครับที่มีการแก้ไขในส่วนของ การ จัดตั้งนิติบุคคลนะครับเป็นกรณีที่ทางผู้จัดสรรที่ดินประสงค์จะพ้นจากหน้าที่ในการบำรุงรักษาสาธารณูปโภคนะครับ นะครับก็ รายละเอียดผมอาจจะ ไม่ ลงลึก ไปใน รายละเอียดเท่าไหร่นะครับคือเป็นการให้ดูคร่าวๆเพราะว่าหลายๆท่านผู้ติดตามรับชมอาจจะได้ ดูการอภิปราย ใน การถ่ายทอดสดด้วยนะครับหรือดูในสื่อทั้งโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าในทาง Google Search ในเว็บไซต์ต่างๆหรือในทาง Facebook เองนะครับก็มีการประชาสัมพันธ์ต่างๆเกี่ยวกับการแก้ไข ตัว พระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน เพื่อเป็นฉบับที่3นี้นะครับในส่วนของมาตรา 44 นะครับ ดังนั้นอาจจะไม่ได้ลงลึกเพราะถ้าอธิบายมันน่าจะยาว นะครับ แล้วก็จะมีการแก้ไขในส่วนของ มาตรา 49 นะครับ ก็ สามารถที่จะ จัดเก็บเป็นรายเดือนนะครับจากเดิมให้จัดเก็บเป็นรายเดือนนะครับก็มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงว่าหรือตามที่กำหนดข้อบังคับของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะครับก็สามารถที่จะ ถือตามที่กำหนดในข้อบังคับ ได้นะครับในกรณีที่ข้อบังคับ อาจจะไม่ได้กำหนดเป็นรายเดือนนะครับก็ให้ถือบังคับตามนี้นะครับก็เป็นข้อดีนะครับ ของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรที่มีการจัดตั้งขึ้นแล้วนะครับ ก็จะถือตามมาตรา 49 ที่มีการแก้ไขใหม่นะครับ ถัดมาก็เป็นมาตรา 52 นะครับก็ ผู้จัดสรรจะทำให้ เหตุแห่งภาระจำยอมลดไปหรือเสื่อมความสะดวกไม่ได้นะครับ ก็ไปอิงจากมาตรา 43 ที่มีการแก้ไขใหม่ก็คือให้มีสภาพใช้งานได้ตามปกติไม่ต่ำกว่ามาตรฐานเดิมหรือเทียบเท่าหรือดำเนินการตามแผนผังโครงการและวิธีการ การจัดสรรที่ดินที่ได้อนุญาตจากคณะกรรมการภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ <coughs> ต่อมาก็จะเป็นการแก้ไขมาตรา 55 นะครับ เกี่ยวกับการ ยกเลิกการจัดสรรที่ดินนะครับ และต่อมาก็เป็นการแก้ไขเปลี่ยนแปลงมาตรา 65 นะครับเป็นการเพิ่มค่าปรับจากเดิมนะครับ ก็สาระสำคัญก็น่าจะมี ประมาณนี้นะครับในส่วนของ พระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินนะครับ ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2568 นะครับซึ่งก็จะ มีผล เมื่อ ครบประกาศ 60 วันนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ กระบวนการ หลังจากประกาศแล้วนะครับก็จะเป็นส่วนของ คณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางตามมาตรา 7 นะครับแล้วก็ คณะกรรมการจัดสรรที่ดินกรุงเทพมหานครตามมาตรา 13 อนุมาตรา 1 และ คณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัด ตามมาตรา 13 อนุมาตรา 2 นะครับที่แก้ไขเพิ่มเติมปัจจุบันนะครับก็จะต้อง มีการพิจารณาเกี่ยวกับ ระเบียบประกาศหรือคำสั่งนะครับที่ออกโดยอาศัยความที่แก้ไขในพระราชบัญญัติ ฉบับที่ 3 นี้นะครับเพื่อให้ มีวิธีการปฏิบัติ ที่เป็นรูปธรรมต่อไปนะครับของในส่วนของพนักงานเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับและก็ผู้ที่ถือปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ นะครับก็ถือเอาว่าอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ เป็นรูปแบบการอัดคลิปใหม่นะจริงๆผมก็เคยทำแบบนี้มาหลายปีแล้วแหละแต่ว่าในส่วนของในช่อง YouTube ก็ ในการอัดจากหน้าจอคอมพิวเตอร์เองก็ใช้ลูกเล่นของทาง Microsoft Windows นะครับ เป็น Xbox Console นะครับในการอัดจากหน้าจอแล้วก็บันทึกเสียง ไปประกอบนะครับก็ ในคลิปต่อไปในอนาคตอาจจะมี การอธิบายเกี่ยวกับ สไลด์บรรยายของผมนะครับก็จะทำให้ผู้ติดตามรับชมนะครับก็จะได้มี ความรู้ความเข้าใจ ที่อาจจะละเอียดมากขึ้นนะครับและอาจจะเข้าใจในเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติฉบับนี้ นะครับนับตั้งแต่ปี 2543 เป็นต้นมา รวมถึง ก่อนที่จะมาเป็นพระราชบัญญัตินะครับในปี 43 นะครับก็เป็นการอธิบายในแง่กฎหมายรวมถึงประวัติศาสตร์ของชาติไทยด้วยนะครับท่านก็จะได้รับความรู้ด้านกฎหมายไปด้วยและ รู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของ ประเทศไทยรวมถึงประวัติศาสตร์ของโลกในขณะนั้น ไปในแนวเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นผมมองว่าน่าจะเป็นความสนุกสนาน และความกระหายใคร่รู้นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมและมีความสนใจ ทางด้าน กฎหมายเพื่อการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็สมควรแก่เวลานะครับก็10 นาทีเศษๆและ นะครับในส่วนนี้ก็ ผมเอ็มกันในช่องนี้ไปและช่อง M Property และ M Property หัวใจสีชมพูผ่านแพลตฟอร์ม ผ่านโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok ก็ดีนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ติดตามรับชมทุกท่าน กัลยาณมิตรรวมถึงท่านที่มีบุญสัมพันธ์เลื่อนผ่านมาเจอกัน และที่ลืมไปไม่ได้เลยนะครับก็ท่านที่มีอุปการะคุณในการโอนสมทบ นะครับมาเป็นค่าน้ำชากาแฟเป็นน้ำจิตน้ำใจนะครับในการสนับสนุน ช่อง M Property นะครับให้รังสรรค์คลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะอยู่เสมอนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับท่านที่ ไม่ได้สนับสนุนหรือไม่รู้จะสนับสนุนอย่างไร นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ หากได้รับชมได้ช่วยแชร์ได้กดไลค์ก็ขอบพระคุณนะครับก็ถือได้ มีบุญสัมพันธ์ได้มาเจอกันนะครับก็ถือว่าสมควรแก่เวลา นะครับ ก็ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับและพบกันใหม่ในโอกาสอันสมควรครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ